ปฏิบัติการเข้มข้น งานที่โรงทานสีไทยใหม่เราทำกันโดยไม่ให้มีคำว่าเหนื่อยว่าเพลีย เรารู้ซึ้งว่าผู้ที่ประสบภัยล้วนแต่เหนื่อยยากและสูญเสียทางจิตใจมากกว่าพวกเราหลายเท่า การทำงานเช่นนี้พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านพาทำมา พวกเราลูกศิษย์ก็ทำตามทำถวายท่านด้วยหัวใจจริงๆ เราเริ่มทำงานกันตั้งแต่เช้ากว่าจะปิดโรงทานก็ประมาณ 2-3 ทุ่ม แต่ถ้างานยังมีบางกลุ่มก็อยู่ทำต่อผู้ที่ต้องลงครัวพอเสร็จงานเขาก็รีบพักผ่อนบางส่วนที่ต้องเตรียมการแพ็คของก็นอนช้ากว่าก็ผลัดเวรกัน การนำอาหารจากจุดนี้ไปแจกจ่ายก็เอาใส่รถ10 ล้อวิ่งออกไปแจกตั้งแต่ในตัวภูเก็ตไล่ไปเรื่อยๆเข้าพังงาจนกระทั่งถึงท้ายเหมืองเขาหลักวัดย่านยาวบ้านน้ำเค็ม เราแล่นรถไปทุกจุดบางทีถึงกับต้องไปหยุดในเขาแต่ละที่เราต้องวนรถเข้าไปเพื่อเอาอาหารไปแจกให้ทั่วถึงให้มากที่สุด อย่างบ้านน้ำเค็มแหลมปะการัง แม้ต้องแยกจากถนนใหญ่เข้าไปอีกเราก็ต้องไป รถเราวิ่งไปกลับประมาณ4 ชั่วโมงวิ่งไป2 ชั่วโมงวิ่งกลับ2 ชั่วโมง รถหลวงตามาแล้ว อย่างที่บอกในตอนแรกว่าเดิมเห็นว่ามีวันหยุดยาวก็อยากไปปฏิบัติภาวนาที่วัดป่าบ้านตาดจึงเตรียมเสื้อผ้าเป็นชุดปฏิบัติธรรมผ้านุ่งดำเสื้อขาวมีไปแค่นี้แต่ก็โชคดีที่พี่วัฒนาเขามีเสื้อยืดติดเอาไปไว้ให้เราบ้างได้เอาติดตัวไปด้วยเผื่อได้ใช้และก็ได้ใช้จริงๆเพราะไปอยู่ตรงจุดนั้นซักผ้าลำบากเรียกได้ว่าทำงานอะไรได้ก็ต้องทำไปก่อนเราจึงไปแจกข้าวของในชุดปฏิบัติธรรมนี่แหละสมกับเป็นสายศิษย์หลวงตาโดยแท้ พอพวกรับแจกเขาเห็นเราเห็นรถเขาก็รู้ว่าเราเป็นลูกศิษย์หลวงตามหาบัว ก็รู้กันแล้วว่าหลวงตามาแล้วเป็นความรู้สึกชื่นใจ พอเขาเห็นเขาบอกกันต่อๆว่ามาแล้วมาแล้วรถหลวงตามาแล้ว พวกเขาซาบซึ้งถึงความเมตตาที่ท่านได้มอบให้ คือกำลังใจ จากสภาพผู้ประสบภัยที่เราไปเห็นมาในหลายๆจุด เราคิดว่าพวกเขาคงต้องอดตายเป็นแน่ถ้าหากต้องรอคอยความช่วยเหลือจากทางหน่วยงานของรัฐเพียงอย่างเดียว ฉะนั้นเมื่อเราเอาอาหารไปแจกจ่ายผู้ประสบภัยเราดูสภาพของบางคนที่มารับแจกแล้วน่าจะพอมีฐานะเขาก็ยังรับอาหารกล่องของเราและกล่าวคำขอบคุณเราอย่างจริงใจ ในภาวะวิกฤตอย่างนั้นมันค่อนข้างลำบากในการที่พวกเขาจะไปซื้อหาและบางครั้งความทุกข์ใจทำให้พวกเขาไม่มีแก่ใจจะทำอะไรแม้กระทั่งจะกินจะอยู่แต่หากมีผู้หยิบยื่นให้พร้อมโดยที่ไม่ต้องลงแรงให้เหนื่อยยากเพียงแค่ตักใส่ปากไปเพื่อประทังชีวิตไว้ก่อนมันเป็นสิ่งที่เราทำให้เขาได้ในตอนนั้น มันเป็นเรื่องของการให้ความช่วยเหลืออย่างฉุกเฉินทันควันอย่างน้อยก็ทำให้พวกเขามีความรู้สึกว่ามีเพื่อนร่วมโลกเห็นใจเข้าใจในความเดือดร้อนของพวกเขาและมีน้ำใจหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ในทันที มันก็เป็นความอบอุ่นใจเป็นความสุขขึ้นมาบ้างแล้วที่อย่างน้อยพวกเขาก็รู้สึกว่าไม่ได้ถูกทอดทิ้งไม่ต้องเผชิญชะตากรรมเลวร้ายตามลำพัง ในสภาพภัยพิบัติขนาดนั้นบ้านช่องก็ไม่เหลือเครื่องอุปโภคบริโภคที่จะประกอบอาหารก็ไม่มี สภาพจิตใจก็เป็นทุกข์หนัก จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะมีแก่ใจทำกินเอง ฉะนั้นนอกจากอาหารกล่องที่เรานำไปแจกแล้วต่อมาก็ยังตามไปด้วยข้าวของเครื่องใช้จำเป็นต่างๆจนกระทั่งเมื่อภาวะวิกฤตเริ่มเบาลงและพ้นช่วงวันหยุดยาวไปแล้ว ทางราชการก็เริ่มปฏิบัติการช่วยเหลือได้เต็มที่มากขึ้น